สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ ตอนนี้นะคะถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เราจะจับของขวัญปีใหม่ในวันนี้ของครอบครัวเหมือนพิมพ์นะคะ เหมือนพิมพ์ก็คือเหมือนทุกคนเนาะประมาณเหมือนพิมพ์จะพอแยกจัดเลย
บอกภาษาอังกฤษบ่เนี่ย
เฮ้ยกูก็เหมือนยิ้มกันเลย
ทั้งคนกับเหมือนพิมพ์คือกันแต่เหมือนพิมพ์มือนี้ละมือเดียว
บอกภาษาไทยอย่างเดียวไม่ได้หรอกครับจะบอกภาษาอังกฤษเดี๋ยวเขาไม่รู้เรื่อง
พอดีหนูเป็นไทยตกลาวก็เลยพูดภาษานี้นะคะ โอ้ยตายอาชีพเข้าเขาสิงคอเซ็นเตอร์มาแล้ววะที่เนี่ย ตอนนี้นะคะถึงเวลาแล้ว คนที่มีอายุมากสุดว่าสั่นเขาว่าใส่จับฉลากก่อนมูนั่นก็คือคุณยายจันเหมือนพิมพ์นะคะ วันที่นี้จะไปหาคุณยายจันแล้วคุณยายจันจับฉลากก่อนมู
เจ็บหัวไม่เจ็บหัวที่จอด
เปิดเลยค่ะคุณยายเปิดเลยค่ะ
นั่งอีกแล้วเดี๋ยว เป็นตัวโกง
ได้เนี่ยเป็นตัวโกงได้อยู่
เป็นตัวโกงได้อยู่
คุณยายได้ของพี่เฟย์ ได้ของโดเรมอน
มอบให้คุณย่าเร็ว
เราไหนกับซ้ำมึงไหนแล้วคิดว่า
ในของขวัญเขามี
ของขวัญมันมีเซอร์ไพรส์อยู่ในรถไม่เอาลงมานะคะ
วายโยคือมีหน่อยเนี่ยมี
นู่นทางนู้นเลยค่ะ
ถ่ายรูปรับมอบลูก
ถ่ายรูปตรงนี้ถ่ายรูปตรงนี้
เร็ว ดำข้าวโพดมาถ่ายรูปรับมอบ
รอกล้องรอกล้อง
อันนี้วิดีโอเด้ออันถ่ายรูปต่างหากเด้อ
โอ้นักข่าวขึ้นมาหลายส่องเลยครับ มาส่องไหนเลยครับ
ไอทีวีไอทีวี
3 5 7 9 11 21ก็ว่าไป
วัน โอ้ยจากแยกออกด้วย
ครับ
เบิ่งกล้องแน่เบิ่งกล้องแน่
จับฉลากกันครับประเด็นหลังจากกินเสร็จแล้ว
โอเค
คนต่อไปนะคะก็คือพี่เฟสรับมอบไปเลยนะคะ จับได้ของครอบครัวเดียวกันกับจับไม่ได้จ้า
กูบอกหรอก โอ้ย
จ้า
โคโซคือเอาเก่งเด็กเคยขายอย่างมาก่อนเนี่ย
โฆษกตำแหน่ง telesales ประจำตึกทรูค่ะ
เบอร์
มาก่อนค่ะ แล้วก็จะต่อไปจะขาย
ใครประกันสิ เซเว่นเซเว่น
พี่กุ้งมาซา ของขวัญพี่กุ้งอยู่ไหนคะพี่กุ้งอยู่ไหน อยู่ดากรถอยู่ดากรถมาสั่นเดี๋ยวเราของขวัญแป๊บนึงสุดเซอร์ไพรส์นะคะ
รถปี
ของขวัญสุดเซอร์ไพรส์ของพี่กุ้งรอแป๊บนึง ไปเอาแม่ไปเอาแม่ไปเอาแม่
มีงูตกอ่างมวย
ต้มสุกครับต้มสุก
เดี๋ยวเด้อ
กันแหละ
เดี๋ยวเด้อ อันนั้นโคโซขออนุญาตขอข้อแห้ง
โอ้โคตร
ไม่ต้องบอกเขาก็ได้ดอกเขาเห็น
เอาเดี๋ยวขอโทษค่ะ
กว่าเลย
จ้าจ้ามาเด้อทางพี่เด้อเอิญไผโอ้ยเอิญผัวโอ้ยตายแล้วสุดเอิญผัว
น้ำผมไว้แล้ว
เราไหม ไม่คนลองเพลงเนี่ย
โอ้เด็ดแดด
เดี๋ยว
โอ้ย
อย่าพูดอย่าพูดเชื่อไม่ไปหรอก
นะครับ ครับผม
ถ่ายรูปก่อนนะคะถ่ายรูปก่อนนะ
อืม
ไปมาของเขาคุณท่าน้ำเนี้ย
ได้หมอ
อยากได้เปลี่ยนกับกูซะ
ได้หมอหงเขาจากอิตาลีครับโตโต้ใช่ไหม
ซุปมือนี่กูไป
หมอหงเขาจากอิตาลี
ไม่ได้หง
ต่อไปต่อไปพี่กุ้งเลยก็คือพี่กุ้งต่อไปเลยเนาะ
พี่ผมจับต่อเลยครับ
อย่ามองตาฉันสิ
จะบอกได้โคโซคู่กัน
เฮ้ยบ้านเดียวกันเอาไหม
ก็เนี่ยสาวมันเสียแล้วเลย
ไอออก
เปลี่ยนบอกบอก
อ๋อไม่
ได้ของที่ฉันเอง
มันบอกร้องเพลงอยู่เนี่ยที่กันเนี่ยเดี๋ยวต้องเดียวกัน
สวยๆใสๆเหมือนเจ้าของค่ะโดเรมอน
นาฬิกาแขนผนัง
ฮะ
แม่นบ่แม่นนาฬิกา
ไม่ใช่นาฬิกาค่ะ เป็นเวลาค่ะ
อ๋อเวลาบ่แม่นนาฬิกา
ใช่ค่ะพี่กุ้งไม่เคยมีเวลาเลย ขอบพระคุณค่ะ ได้ไปต้องใส่นะได้บ่ใส่นะฉันเอายึดขึ้นหมด
เอาน้องเบียร์จับต่อเลยน้องเบียร์
ชิโก้ชิโก้ต้องให้เพื่อนถือไม่จับผมเลย
อันนี้จะให้ลูกฉันจับอะไรนักหนาฉันเนี่ย อันนี้ก็แทนนะคะเอาลงมาอย่างนี้ค่ะลูกจับได้ของใครจับจับใครจับใคร
โจ๊กโจ๊กจับโจ๊ก
เอาอันเดียวนะลูกเอาอันเดียว
ลูกจบสิครับแต่บุบี้ดอกภาษาไทยลูกจบ
ลูกจบนะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนใหม่สิคะ
ลูกจบจบสิคะ
จบอีกลูกนะจบหายอะลูกจบจบ
ภาษาไทย
จบจบจบ
สิคะ
ได้ของพี่บอสว่าซะโอ้โหยังมา ไม่ได้
เฮ้ย
เสียง
มีแต่ไทยเฮียนเดียวน่ะอยู่
กูอยากขายอ่ะ
I'm sorry I'm sorry
เสียงว่าเพิ่นหูได้ไหม
อะไรที่มันจบได้
ได้ของยายนาง
ได้นี่ร่มเย็นเป็นสุขแล้วนะอันนั้นน่ะ
ยายนางมารับมอบเลยค่ะยายนางมารับมอบ
พี่พี่มาพี่พี่มา
มามามาพี่มาพี่มา
เรามีมือสูงว่าจะเงียนแล้ววันนี้
พี่พี่มอบให้หน่อย
เอาผมบอก
ยังทำอะไร
ยายนางลูกเขาบอกลูกยายนางลูก
ไม่ดับกันลมเย็นเป็นร้อน
พี่พี่มาพี่นะ
พี่พี่นักข่าวแล้วพี่
กูไปโคตรทันตอนหออีหยัง
เอาได้เจ้าน่ะ
ไปวะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เอ้าขอใจเป็นพัดลมตั้งโซ่แม่ที
บ่แม่น
air condition ค่ะ
ร้อนไหมได้นี่ประมาณ40ตัวครับ
ยิ้ม
เอาไปเกียร์ต่อด้วยนะครับผม
ค่ะ ลำบากมานานโดนแล้วไม่เอา ของยายนางนะคะ ตอนนี้ของยายนางแล้ว
จับมา
มาจบต่อนะคะ จบต่อนะคะเอามันกับพี่สนิทเหรอคะของยายนงว่าซ่า
คนทำงาน
สงสัย
ตู้เย็นเคลื่อนที่ครับตู้เย็นเคลื่อนที่
ยืมใส่น้ำแข็งได้แล้วเนี่ยแม่
เว้นแล้วนี่
รับมอบเลยค่ะรับมอบเลยค่ะ
ได้กันก็ได้ของแม่แม่นี้ไปอันนี้เสร็จ
ครับ
ดิฉันมีความดีใจมากเลยค่ะดิฉันได้ตู้เย็นค่ะยี่ห้ออะไรคะ
ฮิตาชิตู้เย็นเคลื่อนที่
อันนี้รับเลยค่ะยายนงต่อเลย
ยี่ห้ออะไรจริงนะคะไม่ต้องเสียบค่ะ
จิ้มจิ้ม
เสียบค่ะ
อยู่ของไม่เหรอ
ของบอล
โอ้ยถ่ายรูปไปแล้วผมล้ออะไรล้ออะไรบีเอ็มนะครับ ของขวัญคือล้ออะไรบีเอ็มครับผม ไปเอามาไหมกูจะได้ มึงจะกิ่งล้ออะไรมาเด้อเอาดิ
มึงกูจับของขวัญ
หล่ออะไรเนี่ย
กูทายลูกกูจับของขวัญลูก
เชียงมา
ส่งกินเลย
ใกล้ตีใกล้ตี
แป๊บ
สักฮอดปีหน้าคนละกว่านี่
รางวัลไงครับรางวัลไง รางวัลไงได้ปุ๋ยใส่อ้อยแม่นบ่ บ่แฟบแฟบแฟบ
เลี้ยงแมงงัวว่ะเอ้ย
คือมันเหลืออยู่สามอันอ่ะ มันจับไม่ได้เลย
จักสี่ไหม
เพราะว่าสามอันจะมีของยายอึ่ง แล้วก็ของพี่ออฟมันก็ต้องได้ของพี่ออฟไปเลย
สองอันสามอัน
เดี๋ยวสามอันเด้
สามกับไผ่
สามอัน
จับรวดจับรวด
กันไปเลยแลกกันไป
มันต้องแลกกันไปเลย
ไม่สั่นไม่เหงา
เอาสนาวเอ๊ะลองไปได้ออฟเป็นผู้จับเด้เพราะว่าบ้าน
ของไผ่แน่อยู่นั่น
เหลือของยาย เหลือของ ยายเอืองของยายจันแล้วก็ของเจ้าเหลือสามคน
เอาจับเลยจังไหนก็นี่นะ
ไม่สั่นไม่เหงา อันกลางนี่แหละวะขาดความอบอุ่น
อันกลางของเจ้า
โอ้ยมาเจียวอันกลางไม่กันอันกลางของเจ้าเนี่ยมันหูความ
หัวมึงเอ้ย มึงเอาใส่กระซ้อนมาสั่นน่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
จบไป
อันนี้
อันนี้เปิดเลยค่ะ
จับไปของที่ของได้ป่ะเนี่ย
บอเอาออกไปแล้ว
ได้ของ
ยายอึ่ง
ได้ของเขียดเออมัน ได้ของไหนได้ของนายอึ้งได้ของนายอึ้ง
ของคุณยายอึ่งเป็นอันนี้นะคะ
โอ้การข้อมูลได้ข้อมูลนี่ดีวะเนี่ย
ขาดข้อมูลขาดข้อมูล
การข้อมูลนี่ดีวะเนี่ยโอ้ได้ข้อมูลเลยวะเนี่ย
เห็นว่ามันถือกล่องให้แน่น
เออ
เอาเจ้าถือกล้อง
เปิดขาดเปิดอะไรเนี่ย
ทางนี้หันหน้ามาพี่ หันหน้าพี่
เอาไปเอาของไอออฟมาเปลี่ยนกับแม่แม่มาเอาไปใส่
วันนี้ไปซื้อของขวัญกันไปน้ำกันเพิ่นก็หูได้ว่าของไอ้
ไปเอา
ฝากซื้อฝากซื้อ
ไป ไปเอาของไอออฟก่อน
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสี่
เอาคือสามไปใส่
สามฝากไว้บ้าน
ไปเอาของไอออฟมาน้ำเอามาแล้วมาแล้วมอบ
ใส่ของไอออฟอยู่ใส่
ของออฟอีหยัง
นี่รถ
รถแบบมาเลยแต่แม่
กุ้งของอย่างไรกุ้ง
ไปเอาแม่
คนผู้ฮอกับเป็นผู้ไปซื้อมามันหูอยู่ว่าไง
ของอย่างไร เนี่ย ร่างกายก็สั่น ขานไทย
ต้องยากไปซื้อรถไถอีกก็จะยากอีกแล้วมันยากรถ เดี๋ยวรถอยู่น้ำไปไถก็สิบ่แม่นอีกแล้ว
ขานไทยนะ เริ่มแบกกันรถ
แล้วช่วยเป็นเพื่อนออกมาละ
มันใหญ่ไปแล้วทีเดียว
แล้วไปสองคนแล้ว
มันใหญ่ไปแล้วทีเดียวนี่
ไอออฟกับไป
โว้ย แนวใส่กางเกงในตัวนี้
ปันกันปันกันอันละกันละกันละกันหลายกัน
นะกับสาม
สองอันเนี่ย
ไปโลดโอ้ย เอาไทยไทยโอ้ ยายอึ่งได้เก็บผ้าพอดีเลยไม่มีที่เก็บเลยในบ้านเต็มอักยักไปหมดเลย พอดีเลยได้กล่อง ก็ไปเก็บผ้าเลยทีนี้
เมมเจ้าสิเต็มเลยดิ
เรียกกันสิ
เมมมันได้19นาทีแม่นบ่มัน12เลย อีก6นาทีเบิดเลย
ของยายก็ไม่มีใครได้ก็ได้ยาย
12 19เลย
สูไปเนี่ย
มีบอสไงบอสยังไม่ได้บอสก็ได้ของยาย
เอาซ้ายมาเลยซ้ายมา
โอเค วันนี้นะคะก็เสร็จสิ้นการจับของขวัญไปแล้วนะคะมากูจะถ่ายรูปทีนี้นะ ให้ทุกคนนะคะ เอาของขวัญขึ้นมาถ่ายรูปนะคะหนึ่งช็อตนะคะ
โอ้ยมื้อนี้พอใจโคศกหลายครับมื้อนี้
ไปเลยวะ
เออ
มาส้มเอาถือของเอาถือ ถ่ายรูปถ่ายรูป
เอาตู้เย็นมากูว่าเอาตู้เย็น
เอาตู้เย็นตู้เย็นเอาตู้เย็นถือถ่ายรูปเอาได้ตู้เย็นตู้เย็น
เดี๋ยวเมีย
แม่น้องแม่น้องมาถือ
กินลงมา
มาได้มาได้มาเอาปุ๋ยได้กระสอบปุ๋ยอ่ะ
เอาไปให้แม่จะ
มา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 
ครับเราครับเรา
เอ้ย มึงโหว่าไหนเขาเห็นยังกันเนี่ย
เขาไปกินเขากันแล้วเนาะ
ถือจะถ่ายรูปแล้วนะถือถ่ายรูปแล้วนะ
เขาไปกินเขากันแล้วเนาะ
เจ็ด
บอกกันไม่ได้
เมียบเมียบ
นั่งนั่งไปนั่งไป
เมียบเมียบ
อันนี้ครับบรรยากาศการจับฉลากจับของขวัญครับ
หนึ่งสอง
เดี๋ยว
เสียงหนัก
นักข่าวคืออะไรสำนักเลยวะ
หนึ่งสองแชร์ปามี่ลงไปทำไมด้วย หนึ่งสองแชร์ เอาอีกสักรอบอ่ะ หนึ่งสอง
เดี๋ยว มันหมดมันหมด หยุดสต็อป โยโยโย
คน
โอ้
เจอเจสมซุ้มแทนพวกมือนี่
เอา โยโย่
ไปไหมฟิล์มเขากล้องไหม เอา เอาโอเค
ค่ะวันนี้ก็ขอขอบพระคุณสำหรับของขวัญทุกคนที่ฝากเบียร์ซื้อยังไม่ได้จ่ายตังค์นะคะ
ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้ว
ใครที่จ่ายตังค์ก็คือจ่ายนะคะใครยังไม่จ่ายจ่ายด้วยนะคะ
แล้ว
ก็มีค่ารถน้ำมันกลับขอนแก่น
เดี๋ยว แล้วเขาก็จะล้ออย่างล้อเข้าดาวแล้วเที่ยงคืนนะ
ใช่ค่ะต่อไปนี้ก็คือรอเขาดาวมีการซื้อกระโพกมาก็ไม่ใช่ประทัดมานะคะ
โอ้อะไรกับพวก
กระโพก จะยากเนี่ยซื้อกระโพกยี่ไม่ ซื้อกระโพกมานะคะวางไม่มีที่วางก็ตรงนี้แหละค่ะใกล้ๆ
เนาะสำนีนะครับพี่น้องเดี๋ยว รอเข้าดาวเที่ยงคืนนะครับ
มันบอกผู้ใดแต่งงานกูมันขานัก
เอาไม่อย่าง พูดยังไง
เชอรี่
บอกมันพูดอย่างมัน
พิษ บุ้มบุ้มเบ้สีสันสวยงาม
อ๋อครับพี่น้อง พี่ดำครับปมซื้อภูมาจากตลาดครับ ซื้อมาจากกัน
คือมาอันนี้มัน เดี๋ยวผมแก้ไปไม่ได้เดี๋ยว
ตอนนี้ก็ออกมาหน้าบ้านครับ เอามาจุดพลุ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กัน สวัสดีปีใหม่ครับ งามงามงาม นะครับบรรยากาศ ครอบครัว อ่ะ อันนี้ยังเนี่ย อันนี้ซื้อยังเนี่ย ตะ ผู้น้อยดิผู้น้อยดิ โอ้ยยับขึ้น เคยสุกหลังอื่น เอามีอีกดอกดิ โอ้ เอาบรรยากาศส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ